สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับที่ดินแบ่งขายนะคะ แปลงนี้นะคะเนื้อที่1ไร่ค่ะโฉนด1ไร่79ตารางวานะคะ แบ่งเป็นทางเข้านาสาธารณประโยชน์ของเจ้าของที่ดินด้วยนะคะ จึงเหลือพื้นที่1ไร่ค่ะ อยู่ที่ตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เข้าออกทางสะพานวัดถ้ำสุทธาวาสอยู่ใกล้ โรงงานยาน้ำมะกรูดหมอวิวัฒน์อยู่ในเขตของชุมชน มีไฟฟ้า มีประปานะคะ วิวดีบรรยากาศดีค่ะ ท้องทุ่งนาเลยนะคะ ราคาพิเศษค่ะ เจ้าของที่ดินขายเองนะคะ เพียง 670,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นที่ดินแบ่งขายนะคะ เจ้าของแบ่งขาย ท่านใดที่กำลังมองหาที่สำหรับการสร้างบ้านทำที่พักอยู่อาศัยนะคะ ในละแวกของตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สนใจแปลงนี้ติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ที่ดินยังไม่ได้ถมนะคะ ตรงนี้1ไร่ 670,000 บาท JK โนแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ แต่เราใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจเพื่อสอบถามรายละเอียดกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ